สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพวกเรานะครับเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับ ก็สัปดาห์นี้ยังพบกับผมเติ้ลแค่คนเดียวนะครับเพราะว่าคุณอู๋ยังไม่สามารถมาทำงานได้เพราะว่าอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์คลิปนี้จะเป็นคลิปการจัดตัวแนะนำการจัดตัวนะครับ แฟนตาซีของ GG Live นะครับสัปดาห์ที่34แล้วสัปดาห์นี้มีทีมไหนเตะกันบ้างนะครับก็เริ่มต้นแต่วันศุกร์เซาท์แฮมป์ตันพบเลสเตอร์ซิตี้วันเสาร์คริสตัลพาเลซพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไบรตันพบลีดยูไนเต็ด เชลซีเจอฟูแล่มแล้วก็เอเวอร์ตันเจอแอสตันวิลล่าวันอาทิตย์ก็จะเป็นนิวคาสเซิล พบอาร์เซนอล แล้วก็แดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูลปิดท้ายวันอาทิตย์ด้วยคู่ ความหวังของใครหลายคนในสัปดาห์นี้นะครับสเปอร์เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด วันจันทร์เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบวูเวอร์แฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ แล้วก็ปิดท้ายนะครับของสัปดาห์ด้วยเบอร์ลี่ของคริสวูดเจอกับเวสต์แฮมของมหาเทพลินการ์ด สัปดาห์นี้นะครับผมก็จะนำเพื่อนๆ2ทีมเหมือนเดิม2ทีมเหมือนเดิม ก็ไล่ไปไล่มามันก็ไม่สำเร็จสักทีก็บอกตรงๆว่าไม่สำเร็จเพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดผมไม่มีคริสวูดอยู่แล้วเพราะว่าพวกผมเลือกแนวรับของวูเวอร์แฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ ทีมแรกที่ผมจะนำเพื่อนๆนะครับ มาในระบบ 4-3-3 4-3-3 นะครับทีมแรก ผู้รักษาประตูกับแนวรับ ทีมแรกที่ผมเลือกมาแนะนำเพื่อนๆคือ มาจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งโปรแกรมสัปดาห์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมไปเยือนคริสตัลพาเลซ ผมมองว่ามีโอกาสเก็บคลีนชีทค่อนข้างเยอะเนื่องจากความคิดของผมนะครับแมนซิตี้เจอ เกมหนักในเกมฟุตบอลยุโรปกับปารีสแซงต์แชร์แมง2นัดหัวท้ายเลย เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าวันที่เจอกับคริสตัลพาเลซแมนซิตี้จะเล่นแบบค่อนข้างถนอมตัวไม่โหมบุก ไม่ใช้กำลังมากมายการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นแบบนี้ผมถึงมองว่าถ้าพวกเขาเล่นเกมช้าๆเอาความชัวร์ มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะเก็บคลีนชีทเพราะฉะนั้นผู้รักษาประตู ผมจะเลือกเอเดอร์สันโมราเอส กองหลังหนึ่งตัวผมเลือกอเมริกลาปอต แมนซิตี้ผมจะเลือกมาแค่2คนนะครับเหตุผลที่ผมเลือก2คนคือ ตัวที่เหลือของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความสุ่มเสี่ยง เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า ใครจะลงเล่น แล้วทำไมลาปอตถึงมีโอกาสลงเล่นสูงกว่าคนอื่นในความคิดของผมนะครับ สุดสัปดาห์ที่เจอคริสตัลพาเลซจอห์นสโตนติดโทษแบน ก็หมายความว่าจอห์นสโตนเนี่ยจะต้องได้เล่นเป็นตัวจริงในวันเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงแน่ หากจอห์นสโตนเล่นคู่กับ รูเบน ดิแอสลาปอตนั่งสำรองพักมาเต็มๆเพราะฉะนั้นลาปอตน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในวันเจอกับคริสตัลพาเลซส่วนกองหลังตัวอื่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมบอกเลยว่าสุ่มเสี่ยงมากเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างรูเบน ดิแอสนาธานอาเก้อิดิกาเซีย ไม่รู้ใครจะลงส่วนแบ็คสองข้างโหยิ่งยากใหญ่เลยครับไควอลเกอร์ มีใครกับไควอลเกอร์อเล็กซานเดอร์ซินเซนโกชาวคันซาโลเบนจามินแบนดี้พวกนี้มีโอกาสสลับกันลงเล่นผมจึงเลือกแมนซิตี้มาแค่2คน แนวรับอีก3คนที่เหลือนะครับผมมาจากลีดยูไนเต็ด ซึ่งเหตุผลที่เลือกลีดเพราะ ก็เห็นกันอยู่นะครับวันที่เจอกับแมนยู ลีดเนี่ยเปลี่ยนการเล่นเลยจากทีมสมัยก่อนที่เราเคยเห็นก็คือบุกแหลกยิงเยอะเสียเยอะกลายเป็นเล่นเป็นเกมเน้นความเหนียวแน่น พอพวกเขาเล่นแบบนี้พวกเขาก็เล่นได้นะครับแถมเล่นได้ดีด้วย ย้อนไปดูลีดแมตช์ใหญ่ๆที่พวกเขาผ่านมาช่วงหลัง ไม่ว่าจะเป็นเสมอแมนยู 0-0 เสมอลิเวอร์พูล 1-1 ชนะแมนซิตี้ 2-1 เสมอเชลซี 0-0 นั่นหมายความว่าถ้าพวกเขาเล่นเกมรับตั้งใจเล่นเกมรับนะครับพวกเขาเล่นได้ดี สัปดาห์นี้ลีดมีโปรแกรมมาเยือนไบรตันโอ้โหซึ่งไบรตันนี่ทำงามหน้าไว้มากเลยครับสัปดาห์ล่าสุดแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 0-1 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ใครๆก็ยิงกัน ไบรตันยิงไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกกองหลังของลีด กองหลังลีด3คนที่ผมเลือกมานะครับก็คือสจวตดัลลาสซึ่งในเกมเป็นกองหลังแต่ในชีวิตจริงโอ้โหเล่นเป็นแนวรุกเลยนะครับหลังแพทริกแบมฟอร์ดเลยด้วยซ้ำ อีกคนนึงก็เป็นแอสการอาริออสกี้ก็เป็นแบ็คซ้าย แต่ก็เล่นเหมือนตัวรุกได้เหมือนกันนะครับบางจังหวะตัวสุดท้ายก็เป็นลุคไอลิงอันนี้เป็นแนวรับของผม4คนบวกผู้รักษาประตูนะครับ แนวรุก6คนทีมแรกของผมมาจากแค่2ทีม2ทีมเลยทีมละ3คน ทีมแรกที่ผมเลือกมาฝากเพื่อนๆก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก็สัปดาห์นี้มีโปรแกรมเล่นในบ้านเจอเชฟยูไม่ยิงนัดนี้ไม่รู้ยิงนัดไหนแล้วครับ แนวรุกสเปอร์3คนผมเลือกครบเลยซนเฮืองมินแกเรตเบลแฮร์รี่เคน อีกทีมหนึ่งที่ผมเลือกมานะครับก็คือเลสเตอร์ซิตี้ สัปดาห์นี้เลสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมไปเยือนเซาแธมป์ตันในคู่แรกของวันศุกร์เลย เหตุผลที่ผมเลือกเลสเตอร์ซิตี้คือ เขายิงตลอดนะครับ1ลูก2ลูกเลสเตอร์ยิงได้ตลอดความมุ่งมั่นแรงจูงใจเลสเตอร์มีสูงก็คือลุ้นอันดับ4เพื่อเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนเซาแธมป์ตันผมมองว่าลอยตัวละ แพ้ก็ไม่ตกชั้นชนะก็ไม่สามารถเข้าไปสู่พื้นที่ยุโรปได้แรงจูงใจต่างกันและลูก3คนของเลสเตอร์ผมก็จะเต็มก็เจมาดิสันเจมี่วาร์ดี้เคริชีอิเฮียนาโช ก็เป็นแนวรุกของเลสเตอร์อีก3คนเพราะฉะนั้นทีมแรกที่ผมแนะนำเพื่อนๆระบบ 4-3-3 นะครับก็จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเอเดอร์สันโมราเอส กองหลัง อามิดลาปอตสจวตดัลลาส อาสการอาลีออสกี้ลุคไอลิง กองกลาง 3 ตัวนะครับ ก็จะมีซนฮึงมิน แกเรตเบล เจมส์แมดิสัน กองหน้า 3 คนเป็นแฮร์รี่เคน จิมมี่วาร์ดี้ เคลิชี อิเฮียนาโช อันนี้เป็นทีมแรกของผมนะครับ ในระบบ 4-3-3 มาถึงทีมที่ 2 ทีมที่ 2 ของผมก็ยังยืนระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับ แนวรับทีมแรกของผมก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ เป็นแนวรับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวเดิมเลยครับ ผู้รักษาประตูแอนเดอร์สันโมราเอส กองหลังตัวแรกก็เป็นเอมิลิกลาปอตเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ส่วนแนวรับอีกทีมหนึ่ง ของผมสลับจากกองหน้าเลสเตอร์ เมื่อกี้นี้มาเป็นกองหลังเลสเตอร์ในนี้นะครับ กองหลังเลสเตอร์ 3 คนผมเลือกมาครบก็จะมีทิโมธีคาสตันเย่ขอสัปดาห์ล่าสุดยิงประตู ด้วยนะครับ ยิงคริสตัลพาเลซด้วย เป็นกองหลังที่ยิงประตูได้ก็ได้คะแนนพิเศษอีก 6 คะแนนด้วย ก็เลยเลือกทิโมธีคาสตันเย่ตัวที่ 2 คือชักล่าโชยุนซู ก็การันตีตัวจริงอยู่แล้ว ตัวที่ 3 ซึ่งผมเอามาแทนนะครับ ตัวนี้ก็คือผมเลือกจอห์นนี่อีแวนเข้ามา ตอนแรกที่ผมเลือกไว้ผมเลือกเป็นริคาโดเปเรล่าผมมองว่าเป็นแบ็ค มีโอกาสทำคะแนนจากแอสซิสต์ยิงประตู แต่ปรากฏว่าริคาโดเปเรล่าสองนัดหลังไม่ได้ลงเล่นเลย ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับ ไม่มีข่าวบาดเจ็บสภาพความฟิตน่าจะถึง อย่างนัดล่าสุดเมื่อคืนเจอกับพาเลซ แบ็ค ตัวแบ็คของเลสเตอร์ผมจำชื่อไม่ได้นะ ชื่ออะไรเบอร์33อ่ะ เล่นแย่มากเลยนะลูโทมัสเล่นแย่มากเลย ผมบอกตรงเล่นแย่มากเลย แบรนดอนโรเจอร์เปลี่ยนจริงๆ เปลี่ยนออก แต่ไม่ได้เปลี่ยน ริคาโดเปเรล่าลงด้วยนะ เปลี่ยนเป็น มาร์คอัลไบตันลงเล่นแทนด้วยซ้ำ ริคาโดเปเรล่าไม่ลง เพราะฉะนั้นผมจึงไม่เลือก ก็เลยเอาริคาโดเปเรล่าออก เอาจอห์นนี่อีแวนลงแทน ผู้รักษาประตูแนวรับของผมก็จะเป็น อเดสันโมราเอส เอมริกลาปอต ทิโมธีคาสตันเย่ ชักล่าโชยุนซู แล้วก็จอห์นนี่อีแวน แนวรุก 6 คน ผมมาจาก 3 ทีม ทีมที่ 2 ผมเนี่ยคัดมา 3 ทีม ทีมละ 2 คน ก็ ทีมแรกที่เลือกมาก็ยังเป็นสเปอร์เช่นเดิมนะครับ ก็ตัดเกเรเบลออกแล้ว ก็เหลือแค่ซนฮึงมินกับแฮร์รี่เคน ทีมที่ 2 ของผมก็มาจากลีด เมื่อกี้เลือกทีมแรกเลือกหลังลีด ทีมนี้เลือกหน้าลีด ลีด 2 คนที่ผมเลือกก็คือแจ็คฮาริสันกับแพทริกเบมฟอร์ด ก็คิดว่ามีโอกาสยิงประตูเหมือนกันนะ ส่วนทีมสุดท้ายที่ผมเลือกคือเชลซีนะครับ ก็เป็นเมสันเมาท์ เมสันเมาท์เนี่ยพอผมมองว่าจะแมตช์ใหญ่แมตช์เล็ก หากสภาพความฟิตเพียงพอโทมัสทูเคิลให้เมสันเมาท์ลงเป็นตัวจริงตลอดเลย ก็เลือกเมสันเมาท์อีกคนนึงเลือกทิโมแวร์เนอร์ ที่เลือกทิโมแวร์เนอร์เนี่ยเพราะผมมองว่าใน แชมเปี้ยนลีกที่เจอกับ เรอัลมาดริดมีโอกาสสูงเลยที่ทิโมเวเนอร์จะเป็นตัวสำรอง ก็อาจจะใช้ false nine นะครับเชลซีคิดว่าใช้ false nine พอทิโมเวเนอร์ไปสำรอง พอสุดสัปดาห์เจอกับฟูแล่มเล่นในบ้านด้วยนะครับเจอฟูแล่มผมมองว่าทิโมเวเนอร์น่าจะเป็นตัวจริง และพอดูจากโอกาสนั้นล่าสุดที่ทิโมเวเนอร์เล่นให้เชลซีเจอเวสต์แฮมโอกาสยิงเยอะแยะมากมาย หากวันนี้ไม่ใช่โอกาสฟุ่มเฟือยไป ผมมองว่าทิโมเวเนอร์มีโอกาสทำคะแนน เพราะฉะนั้นทีมที่ 2 ของผมมาระบบ 4-3-3 นะครับ ก็จะเป็นเอเดสันโมราเอส เอลิกอเมริกลาปอต ทิโมธีคาสตานเย่ ชักล่าโชยุนซู จอห์นนี่อีแวน กองกลาง 3 คนนะครับ ก็มาจาก 3 ทีมเลย ซนเฮืองมิน แจ็คแฮริสัน เมสันเมาส์ แนวรุก 3 คน กองหน้านะครับ 3 คนก็จะเป็นแฮร์รี่เคน แพทริกแบมฟอร์ด แล้วก็ติโมแวร์เนอร์ อันนี้เป็นทีมที่ 2 ที่ผมให้เพื่อนๆฝากเอาไว้ดูนะครับให้ดูไว้ดูว่ามันโอเคไหมมีตัวไหนที่มาทดแทนกันได้ไหมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่ร่วมเล่นสนุกกับทางเพจเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลมาตลอดนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ กติกายังคงเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆทายมาว่า ในสัปดาห์ที่ 34 นั้นนักเตะคนใดจะทำคะแนนสูงสุดก็เหมือนเดิม แต่เพียงแต่ให้เปลี่ยนตรงที่ว่าปกติเราเข้ามาทายกันในเพจ Facebook ครั้งนี้ก็คือจะเปลี่ยนนิดนึงตรงที่ว่าเปลี่ยนจากเพจ Facebook เข้ามาทายในช่อง YouTube นะครับ เพื่อนๆที่เคยทายใน Facebook ก็เปลี่ยนมาทายใน YouTube แค่นั้นเอง ส่วนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นในเพจ Facebook แล้วมาดูคลิปนี้ของเราก็แสดงคอมเมนต์มาได้นะครับว่านักเตะคนไหน จะเป็นคนที่ทำคะแนนสูงสุดในสัปดาห์นี้ งั้นสัปดาห์นี้ก็แค่นี้นะครับ ดูฟุตบอลให้มีความสุขนะครับ เพราะผมคิดว่าพวกผมสองคนจะทำให้การดูบอลของเพื่อนๆมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากครับ